กล้วยดิบ กล้วยป่าหรือกล้วยน้ำว้าดิบ เป็นอาหารพื้นบ้านที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้ว กล้วยดิบมีคุณค่าทางโภชนาการ และสารอาหารที่น่าสนใจแตกต่างจากกล้วยสุก ด้วยเนื้อที่ค่อนข้างแน่น แป้งในรูปแบบที่ย่อยช้า และใยอาหารประเภท resistant starch ทำให้กล้วยดิบมีผลดีต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยให้อิ่มนาน ลดความอยากอาหาร และอาจส่งผลดีต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ นอกจากนี้ กล้วยดิบยังอุดมด้วยวิตามินบางชนิด และเกลือแร่ที่ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหาร และการเผาผลาญโดยรวม เหล่านี้คือเหตุผลที่คนบางกลุ่ม เลือกบริโภคกล้วยดิบเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหาร หรือเป็นของว่างเพื่อสุขภาพ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อสัมผัสแน่น ๆ รสไม่หวานมาก และต้องการตัวเลือกที่ช่วยควบคุมความหิว และน้ำตาลในเลือด กล้วยดิบเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ก็มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางเดินอาหารหรือแพ้ง่าย ดังนั้นการรับประทานอย่างสมดุล และสังเกตการตอบสนองของร่างกายจึงสำคัญ แต่ก่อนจะไปรับฟังเนื้อหาแบบเต็มๆ ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะเอามาแตกประเด็นเรื่องกล้วยดิบ และเคล็ดลับการกินเพื่อสุขภาพอย่างละเอียดในตอนต่อไป ข้อที่ หนึ่ง การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยลดความหิว กล้วยดิบมีลักษณะพิเศษที่ทำให้มันต่างจากกล้วยสุก ตรงที่มีสัดส่วนแป้งในรูปแบบที่ย่อยช้ากว่า resistant starch และใยอาหารที่สูงกว่า แป้งชนิดนี้ไม่ได้ถูกย่อยจนกลายเป็นน้ำตาลเร็วๆ ทำให้การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ส่งผลให้ดัชนีน้ำตาล glycemic index ต่ำกว่า ดังนั้นเมื่อกินเป็นของว่างหรือรวมในมื้ออาหาร กล้วยดิบจึงช่วยลดการกระโดดขึ้นลงของระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งมีความสำคัญต่อผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือผู้ที่กังวลเรื่องระดับน้ำตาล นอกจากนี้ไฟเบอร์และ resistant starch ยังเพิ่มความรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น เพราะอาหารอยู่ในกระเพาะและลำไส้นานกว่าทำให้ไม่หิวบ่อย ลดความอยากอาหารจุบจิบระหว่างมื้อ ซึ่งช่วยให้คนที่พยายามลดหรือควบคุมน้ำหนัก สามารถคุมปริมาณแคลอรี่ได้ง่ายขึ้นในระยะยาว อีกมุมหนึ่ง resistant starch ทำหน้าที่เหมือนพรีไบโอติกในลำไส้ มันถูกย่อยโดยแบคทีเรียประโยชน์ในลำไส้ใหญ่ แล้วผลิตกรดไขสั้น short chain fatty acids เช่น butyrate ซึ่งเป็นพลังงานสำหรับเซลล์เยื่อบุลำไส้ใหญ่ ช่วยรักษาสุขภาพผิวด้านในของลำไส้ ปรับสมดุลจุลินทรีย์ และมีงานวิจัยบางชิ้น ชี้ว่าอาจสัมพันธ์กับการปรับปรุงความไวของอินซูลินในร่างกาย เมื่อกินเป็นประจำ ในบริบทของอาหารโดยรวมที่สมดุล อย่างไรก็ดี ผลทั้งหมดนี้มักเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป และขึ้นกับพฤติกรรมการกินโดยรวมของคนคนนั้น ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาทันทีทันใด คนที่มีระบบย่อยอาหารบอบบาง หรือมีอาการท้องอืดจากไฟเบอร์สูง ควรเริ่มจากปริมาณน้อยๆ เพื่อให้ร่างกายปรับตัว อีกทั้งผู้ที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม เช่น ผู้ป่วยโรคไตบางราย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนจะทานเป็นประจำ โดยรวมแล้ว การเพิ่มกล้วยดิบเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหาร หรือของว่าง สามารถเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาล ลดความหิว และส่งเสริมสุขภาพลำไส้ เมื่อใช้ควบคู่กับอาหารที่หลากหลาย และการดูแลสุขภาพโดยรวม ข้อที่ สอง แหล่งวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่สนับสนุนการทำงานของร่างกายโดยรวม กล้วยดิบแม้จะรสไม่หวานเหมือนกล้วยสุก แต่ยังเป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุบางชนิดที่มีประโยชน์ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียม และวิตามิน บี หก ซึ่งแต่ละตัวมีบทบาทสำคัญต่อการทำงานของหัวใจ กล้ามเนื้อ และระบบประสาท โพแทสเซียมช่วยควบคุมความสมดุลของของเหลว และความดันเลือด รวมถึงการหดตัวของกล้ามเนื้อ ทำให้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลความดัน หรือฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย แมกนีเซียมมีส่วนช่วยในการทำงานของเอนไซม์หลายชนิด อาจช่วยลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และส่งเสริมการนอนหลับ ในขณะที่วิตามิน บี หก เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารสื่อประสาทบางชนิด และการสร้างเม็ดเลือดแดง ซึ่งอาจส่งผลต่ออารมณ์ พลังงาน และการเผาผลาญของร่างกายโดยรวม การได้รับแร่ธาตุเหล่านี้จากอาหารธรรมชาติอย่างกล้วยดิบ จึงเป็นวิธีที่ปลอดภัย และเป็นมิตรกับระบบย่อยเมื่อเทียบกับการทานเสริมแบบเม็ด แต่ข้อควรระวังคือ ผู้ที่มีข้อจำกัดด้านการบริโภคโพแทสเซียม เช่น ผู้ป่วยโรคไต ควรปรึกษาแพทย์ก่อน นอกจากนี้ การบริโภคกล้วยดิบควรเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน และหลีกเลี่ยงการพึ่งพาแหล่งเดียวเป็นประจำ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ อย่างสมดุลและยั่งยืน ข้อที่ สาม การส่งเสริมสุขภาพลำไส้ และระบบย่อยอาหารอย่างเป็นระบบ กล้วยดิบเป็นแหล่งของใยอาหารและ resistant starch ที่ไม่ถูกย่อยในลำไส้กิเล็กต้นๆ แต่จะผ่านไปถึงลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียประโยชน์ต่างๆ แบคทีเรียเหล่านี้จะย่อยสลาย resistant starch แล้วสร้างกรดไขสั้น short chain fatty acids หลักๆ เช่น อะซิเตต โพรพิโอเนต และบิวทิเรต ซึ่งบิวทิเรตเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของเซลล์เยื่อบุลำไส้ใหญ่ ช่วยรักษาความสมบูรณ์ของผิวเยื่อบุ ปรับสภาพแวดล้อมภายในลำไส้ให้เป็นกรดเล็กน้อย ซึ่งยับยั้งเชื้อก่อโรคบางชนิด และสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันท้องถิ่น ผลลัพธ์เชิงปฏิบัติที่เห็นได้บ่อย คือการเคลื่อนไหวของลำไส้ที่สม่ำเสมอขึ้น รูปอุจจาระที่ดีขึ้น ไม่แข็งหรือไม่เหลวจนเกินไป และการลดปัญหาท้องผูกสำหรับคนส่วนใหญ่ อีกด้านหนึ่ง ไฟเบอร์ในกล้วยดิบช่วยเพิ่มปริมาตรของกากอาหารทำให้อุจจาระพองตัว และเคลื่อนผ่านลำไส้ง่ายขึ้น ซึ่งยังช่วยชะลอการดูดซึมสารที่ไม่พึงประสงค์บางอย่าง และอาจช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในระยะยาว งานวิจัยบางชิ้นยังชี้ว่า อาหารที่เพิ่มการผลิตกรดไขสั้นในลำไส้ อาจสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของความผิดปกติบางอย่างของลำไส้ แต่ควรระวังว่าการเพิ่มปริมาณไฟเบอร์และ resistant starch อย่างรวดเร็ว อาจทำให้เกิดแก๊สหรือท้องอืดได้ โดยเฉพาะในคนที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงจุลินทรีย์ หรือผู้มีภาวะลำไส้ไว ไอ บี เอส ดังนั้นควรเริ่มจากปริมาณน้อยๆ ให้ร่างกายปรับตัว และถ้ามีอาการแน่นท้อง ปวดบ่อยๆ หรือปัญหาทางเดินอาหารเรื้อรัง ควรปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการก่อน สรุปว่าควรรับประทานเป็นประจำ โดยรวมแล้ว การใส่กล้วยดิบเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย สามารถช่วยฟื้นฟู และ support ระบบนิเวศของลำไส้ ซึ่งเป็นฐานสำคัญของสุขภาพทางเดินอาหาร และการดูดซึมสารอาหารโดยรวม ได้อย่างมีนัยยะ เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ และมีความสมดุลในมื้ออาหารอื่น ๆ ข้อที่ สี่ ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร และบรรเทาอาการแสบท้อง กล้วยดิบเป็นอาหารที่ถูกนำมาใช้ในภูมิปัญญาพื้นบ้านมายาวนาน โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีปัญหากรดเกินในกระเพาะอาหาร หรือโรคกรดไหลย้อน จุดเด่นของกล้วยดิบคือมีสารธรรมชาติที่ช่วยเคลือบเยื่อบุกระเพาะ เช่น เพคติน และแทนนิน ซึ่งมีคุณสมบัติฝาด ช่วยลดการอักเสบเล็กๆ ในเยื่อบุกระเพาะและลำไส้ รวมทั้งสร้างชั้นเคลือบป้องกันกรด ไม่ให้ระคายเคืองผนังกระเพาะมากเกินไป นอกจากนี้โปรตีนบางชนิดในกล้วยดิบยังถูกพบว่าสามารถกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งเมือกมิวคัสออกมาเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นนกลไกธรรมชาติของร่างกาย ในการปกป้องผนังกระเพาะจากกรดและเอนไซม์ย่อยอาหาร ผลลัพธ์คือ ผู้ที่มีอาการแสบท้องจากกรดเกิน หรือแน่นท้องมักรู้สึกสบายขึ้นเมื่อกินกล้วยดิบในปริมาณเหมาะสม ในเชิงวิทยาศาสตร์ มีการศึกษาพบว่าสารประกอบในกล้วยดิบอาจช่วยลดการหลั่งกรดบางส่วน และส่งเสริมการซ่อมแซมเยื่อบุที่ถูกทำลายจากภาวะกรดเกินได้บางระดับ นอกจากนี้การย่อยของกล้วยดิบที่ค่อยเป็นค่อยไป ยังช่วยลดแรงดันภายในกระเพาะหลังอาหาร ซึ่งอาจช่วยลดโอกาสการไหลย้อนของกรดเข้าสู่หลอดอาหาร เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการกรดไหลย้อน หรือแน่นหน้าอกหลังมื้ออาหาร อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการกินกล้วยดิบในขณะท้องว่าง หรือในปริมาณมากเกินไป เพราะอาจกระตุ้นการหลั่งกรดชั่วคราวในบางคนได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีระบบย่อยอ่อนไหว หากต้องการใช้กล้วยดิบเพื่อดูแลระบบทางเดินอาหาร แนะนำให้กินในรูปแบบที่ผ่านการต้ม นึ่ง หรืออบเล็กน้อย เพื่อให้เนื้อกล้วยนุ่มขึ้นและย่อยง่ายกว่าแบบดิบสนิท อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณแทนนินที่มากเกินไป ซึ่งอาจทำให้ท้องผูกในบางราย การกินกล้วยดิบอย่างสม่ำเสมอแต่พอดี ร่วมกับอาหารที่ย่อยง่ายและมีไฟเบอร์พอเหมาะ จะช่วยปรับสมดุลกรดด่างในกระเพาะ บรรเทาอาการแสบท้อง และส่งเสริมสุขภาพระบบย่อยอาหารให้แข็งแรงในระยะยาว ข้อที่ ห้า เสริมระบบภูมิคุ้มกัน และให้สารต้านอนุมูลอิสระ กล้วยดิบมีส่วนประกอบของวิตามิน และสารพฤกษเคมีบางชนิด ที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน แม้จะไม่ใช่แหล่งของวิตามินซีที่เข้มข้น เท่าผลไม้รสเปรี้ยว แต่กล้วยดิบยังให้วิตามิน บี หลายชนิด รวมถึงวิตามิน บี หก ซึ่งมีบทบาทในการสร้างและทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ใยอาหารและ resistant starch ที่เป็นแหล่งพลังงานให้กับแบคทีเรียประโยชน์ในลำไส้ ยังช่วยส่งเสริมการสร้างกรดไขสั้น Short Chain Fatty Acids ที่มีผลดีต่อภูมิคุ้มกันท้องถิ่น การมีระบบนิเวศจุลินทรีย์ลำไส้ที่สมดุล สามารถช่วยเพิ่มการตอบสนองภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อ และลดการอักเสบเรื้อรังได้ในระยะยาว นอกจากนั้น กล้วยดิบยังมีสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิด เช่น โพลีฟีนอล และสารประกอบฟลาโวนอยด์ในปริมาณพอสมควร ซึ่งช่วยลดความเครียดจากออกซิเดชัน oxidative stress ในระดับเซลล์ การลดออกซิเดชันนี้ช่วยปกป้องเซลล์ภูมิคุ้มกัน และเนื้อเยื่อต่างๆ จากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นปัจจัยร่วมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการอักเสบและโรคเรื้อรังหลายชนิด การบริโภคกล้วยดิบในบริบทของอาหารที่หลากหลาย จึงเป็นการเพิ่มองค์ประกอบอาหารที่ช่วย support ระบบภูมิคุ้มกันแบบองค์รวม โดยเฉพาะเมื่อรวมกับผักผลไม้สดๆ โปรตีนคุณภาพ และไขมันดี ที่ช่วยให้การดูดซึมสารอาหาร และการทำงานของภูมิคุ้มกันเป็นไปอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม การพึ่งพากล้วยดิบเพียงอย่างเดียวเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน เป็นเรื่องไม่เพียงพอ ควรมองเป็นองค์ประกอบหนึ่งของอาหารที่สมดุล และผู้ที่มีเงื่อนไขทางสุขภาพเฉพาะ เช่น ภูมิแพ้ หรือผู้ที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม ควรปรึกษาแพทย์ก่อน นอกจากนี้หากพบอาการผิดปกติหลังรับประทาน เช่น ผื่น แสบร้อน หรืออาการทางเดินอาหาร ควรหยุดและพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุโดยรวดเร็ว ข้อที่ หก ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลและสนับสนุนสุขภาพหัวใจ กล้วยดิบมีใยอาหารชนิดละลายน้ำ soluble fiber อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ โดยเฉพาะเพคติน ซึ่งเป็นเส้นใยที่สามารถจับกับคอเลสเตอรอลส่วนเกินในทางเดินอาหาร และช่วยให้ร่างกายขับออกทางอุจจาระได้มากขึ้น ส่งผลให้ระดับคอเลสเตอรอลรวม และคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ในเลือดลดลงเมื่อรับประทานเป็นประจำในระยะยาว อีกทั้งยังช่วยปรับสมดุลไขมันในเลือดให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ กล้วยดิบยังมีโพแทสเซียมในระดับที่เหมาะสม ช่วยควบคุมความดันโลหิต โดยส่งเสริมการขับโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกาย และช่วยให้ผนังหลอดเลือดคลายตัวดีขึ้น การได้รับโพแทสเซียมเพียงพอ ร่วมกับอาหารที่มีโซเดียมต่ำ จึงเป็นแนวทางสำคัญในการดูแลหัวใจให้แข็งแรง และลดภาวะความดันโลหิตสูงในระยะยาว ในเชิงกลไกทางสรีรวิทยา การที่กล้วยดิบช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ยังมีผลทางอ้อมต่อสุขภาพหัวใจด้วย เพราะลำไส้ที่มีแบคทีเรียดีมากพอ สามารถลดการดูดซึมไขมันชนิดไม่ดีบางส่วน และลดการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดเช่นกัน นอกจากนี้กรดไขมันสายสั้นที่เกิดจากหมักไฟเบอร์ในกล้วยดิบ เช่น บิวทีเรต ยังมีบทบาทช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์และสนับสนุนการเผาผลาญไขมันของร่างกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การกินกล้วยดิบอย่างพอดี ควบคู่กับอาหารที่มีไขมันดี เช่น ปลา อะโวคาโด หรือถั่วต่างๆ จะช่วยให้หัวใจแข็งแรง ระบบไหลเวียนเลือดดี และลดโอกาสเกิดหลอดเลือดตีบตันได้ยั่งยืน รู้ไหมครับว่ากล้วยดิบที่เรามักมองข้าม จริงๆ แล้วช่วยดูแลหัวใจของเราได้ด้วยนะครับ กล้วยดิบมีไฟเบอร์ชนิดพิเศษ ที่ช่วยดักจับคอเลสเตอรอลส่วนเกินในร่างกาย แล้วขับออกไปทางระบบขับถ่ายทำให้ระดับไขมันในเลือดลดลงโดยธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งยาเลยครับ นอกจากนี้ในกล้วยดิบยังมีโพแทสเซียมที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต ลดโอกาสเส้นเลือดตีบ หรือหัวใจขาดเลือดได้อีกด้วย ถ้าเรากินกล้วยดิบสลับกับอาหารดีๆ อย่างปลาหรือถั่ววันละนิด จะช่วยให้หัวใจแข็งแรง เลือดไหลเวียนดี และสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ลดคอเลสเตอรอล ควบความดัน บำรุงหัวใจ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามกล้วยดิบครับ ของง่ายๆใกล้ตัวนี่แหละ ที่ช่วยยืดอายุหัวใจเราได้จริงๆ